ครับผมคลิปนี้ ผมก็สิพาไปเบิ่งวิธี การเอาท่อขึ้นครับ พอดีว่าท่อมัน หักเนาะ ก่อนอื่นเราก็ไปหาไม้กันครับ ใส่ไม้ไผ่เอานะครับ อันนี้ก็เลือกไม้ลำที่มันตรงๆเนี่ยครับ เพื่อบ่ให้มัน ติดเวลาเราแหย่ลงไปเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มากับลูกสาวครับสองคน
มองเออ ดูพ่อจะฟันต้นไม้ด้วยนี่ พ่อจะฟัน
ตอนนี้นะจ๊ะมีอีกคนหนึ่งนะจ๊ะโชว์หำ วันนี้ ตอนนี้มีเด็กไปแล้วนะจ๊ะนี่ไง ให้น่าชมชมหน่อย โนนะ น่าชมชมนะจ๊ะ เด็กน้อย เด็กน้อยมานี่หน่อยเด็กน้อยเด็กน้อยมานี่ เด็กทารกไอเด็กทารกพวกนี้ไอหนู พ่ออยู่นิ่งๆหนูจะถ่าย
ครับพอได้ไม้มาแล้ว เราก็สิมา เทียบใส่กับท่อเนาะครับเนาะ ให้มันนั่นพอดีกันให้มันแน่นพอดีนะครับ เพื่อที่เราจะได้เสียบลงไปแล้วดึงขึ้นได้ครับ
มามานี่มาอย่าไปตันมานุอย่าไปซนมามาพี่มาช่วยพ่อจับเล็กจับไม้ เอาเอา
ใครนวลเรียกใครลงตรง
แง่ ไม่ใช่เชียร์ธงชาติ นี่นี่แม่แล้วนี่ นี่พ่อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหรอ แม่นเลยเนี่ยแม่นเนี่ย อย่าลุดเลยอย่าลุดเลย ลุด ลุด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  วิ่งมามาแล้วมันตัวซอยมาอีกตัวโอ้
ใช่
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ให้นวล
มา
ใช่
แม่นวะจับเลยครับเลย จับถ้วยพ่อนะพ่อว่าใช่แล้วล่ะ พ่อว่าใช่มันหนักหนักขึ้นมา หนักไม้ก็ไม่รู้ ติดท่อมาไหม ติดท่อมาไหมติดดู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  โอ้ยติดจริงๆจับท่อให้พ่อนะจับจับท่อเขียวๆไว้พ่อจับให้พ่อโอ้โห เป็นผลสำเร็จพี่น้องเอ้ย โอ้ยระวังเจ้า ระวังเจ้าลูก โอ้ย พ่อบอกให้จับท่อนี้พ่อ ด้วยละอันนี้หนูจับไว้นี่นะพ่อจะกลับไปบ้านซื้ออันนี้มานะ งั้นทำไมล่ะ หนูก็จับไว้รอไง เอาเชือกมา เอาเชือกมาพ่อก็ลืมซื้อนี่มาเนาะ ไม่รู้ว่ามันไซส์อะไรโอ้ เชือกมา